กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ มาดูรถบัสคันนี้นะครับ สาย สองสองห้านะครับ อุดรบึงกาฬ นี่ฮะคันนี้เลยครับเป็นรถแอร์ครับ สีไม่เท่าไหร่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ ครับผมสวัสดีครับผม เซกาบึงโขงหลง คำตากล้า รถบัสสิบสองเมตรครับ นี่ฮะ สีก็เริ่มมีแตกนะครับมีแตกมีผุนะครับแต่กระจกยัง ยังดีๆอยู่เลยครับกระจก
มันมีถุง
เป็นแหนบปะ ตรงท้าย แซด เอ็ม ครับช่วงล่างแหนบ เป็นแหนบครับ มีถุงลมเสริมไหมฮะ
กองที่
ยังเกาะ
กองเรียบเข้าไป
เฮ้ย ท้องเรือท้องอย่างไรไม่แม่นหรอก แดวู ฮิตกันเหลือเกินครับเครื่อง เกาหลี แดวูครับ อ้าวแบตเลย สายพ่วงแบตขึ้นน้อยแต่ว่า ตัวเออเออตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่สามร้อยหกสิบบ่
ครับได้เหลี่ยมสามร้อยหกครับ
มันมีเทอร์โบเนาะ
ตัวธรรมดา แอร์แขวนนะครับตัวนี้
พอถึงก็จะไปเอามากมันกับ แต่ก็จะ
ครอบตู้บ่ครับหรือต่อตู้ใหม่เลยตัวนี้
อะไรครับ
ตู้มันไหม มาแบบนี้เลยบ่
ครับ เปิดเกียร์เลยครับเกียร์เกียร์เกียร์ใหญ่
เกียร์ยัง
เกียร์นี่สันใหญ่ครับ
โอ้เกียร์นิสสัน แซด เอ็ม ไอ แซด เอ็ม เดี๋ยวดูก่อน
เปิดบนเรื่องกับสั้นเล็กนะเปิดได้อยู่
เป็นเบรกแห้งนะครับข้างหลังเป็นเบรกแห้ง
แค่เล็ก เปิดด้วย เออ ใช่นอนตัวเดียวเปิด
ถังน้ำมันยังสวยอยู่เลย ถังน้ำมัน ยังสวยอยู่เลยครับยาวๆเลย เป็นรถเบอร์ห้านะครับตัวนี้ ช่วงไหนไม่รู้ ทะเบียนยังบ่แจ้งจอดบ่ครับ มันได้ ทะเบียนขาดบ่ บ่ขาดเลยเห็นบ่
ติดต่อรอบสองง่ายเลยครับ
อืม <laughs> ต่อ ต่อปีละสองครั้ง
ครับ
ดูภายใน โอ้โหพวงมาลัยยังสวยเลย นี่ฮะ แอร์แบ็กด้วย เครื่องเกาหลี ดูภายในครับภายใน รถยังวิ่งนะครับพวกนี้นะ ก็ยังสะอาดสะอ้านดีครับ ติดผ้าเทปไว้ทุกอันนะครับเพราะว่ามันปิดไม่สนิท ข้างหลัง ไม่ใช่โซฟานะครับเป็นเบาะธรรมดา อันนี้ไฟอะไรเนี่ย น่าจะเป็นไฟส่องสว่างครับ ตอนกลางคืน มีพัดลมเสริมด้วย เนี่ยภายใน พอไปทำเป็นรถบ้านได้ไหมตัวนี้ เป็น เนี่ยเป็นสองพักนะ เป็นสองพักพื้น ทีวีเครื่องเสียง ก็ประมาณนี้ครับ รถแอร์ปสอง อ่ะ ลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เนี่ยปี ขยาย อันนี้เขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว ไม่ใช่ปีนะครับ ประตูกว้างๆเลย ใช้มือ ใช้มือเปิดนะครับประตู สี ไม่เท่าไหร่ครับ เนี่ย
ไปจะกินพวกครับ
ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ นี่ฮะสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่ แสดงว่าเพิ่งต่อ ก็พอได้ครับแต่สีมีแตกหน่อยครับ สำหรับรถบ้าน รถกาแฟ แต่พวกนี้มันจะต้องเปิดแอร์ไว้ตลอดนะครับพวกนี้นะแอร์ถ้าใช้เป็นแอร์บ้านนะเพราะว่ามัน ร้อนอบอ้าวครับถ้าไม่เปิดนะ เป็นเครื่องกระทิงครับนี่ฮะ โตโยต้า กัดสีหลายท่อนเลย อ่ะ ลอง test เครื่องเสียงหน่อย test เสียง test แอร์ รถเบอร์สิบเอ็ดจอดอยู่ไหนครับ
เบอร์สิบเอ็ด
ครับ
เบอร์สิบเอ็ดสองสองห้าเนี่ยบอกครับ
ครับ
อยู่หลังบิ๊กซีอุดรครับผม
โอ้อยู่อุดรเลยติ
ครับ อัน
มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับ
มัน
<laughs> จับวิดีโอไม่ทันครับเมื่อกี้ เครื่องแดวูครับมีคนเล่นไหม แดวูครับตัวนี้ อ๋อนี่ฮะแบตของมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เปิดยังไงไม่รู้ เนี่ยสาย สายวัดน้ำมันเครื่อง มาไปดู ดูเครื่องแอร์ครับ ว่ามันเย็นไหม ประตูฉุกเฉินปิดก่อน ไหน
แกเบิดเลย
ฮะ
เนี่ย
แอร์เอาเพิ่นยังบ่สตาร์ทไหมใจเย็น รถก็แย่ไปตามๆกันนะครับรถพวก โดยสาร
พ่อครับสตาร์ทเลยครับ
แอร์เย็นปะ โอ้โหลมแรงมากเลยครับ โอ้โหลมนะครับ เนี่ยฟิวแวบแวบแวบเลย แรงมากเลยลม แอร์เย็นอยู่นะครับ เนี่ยเปิดพัดลมเสริมครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักนะครับ มาลองดูว่ามันเย็นไหม อันนี้อะไรเนี่ย ช่องลมอีก ทีนึงนะครับ มาเดี๋ยวมาลอง อ่า ลองแอร์แล้วก็เดี๋ยวมาลองอ่า คุยราคากันนะครับ เอ๊ะยังไม่ได้ดูเครื่องเลยว่ามันดีไม่ดีอะไปดูเครื่องก่อน ไปไปดูเครื่องก่อนนะไปเปิดเครื่องดิ ไม่ได้ขับอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ ประตูโคตรใหญ่เลย ถ้าทำรถบ้านรายการเลยนะครับประตูใหญ่ๆแบบนี้ เปิดได้ปะเครื่องเปิดนั่นละ ถึกสายพานเด้อ หมุนแม่นบ่ได้ ให้เพิ่นมาเปิดให้เบิ่งเด้อ สายพานปัดมือเลย
เปิดเลยครับ เปิดเลย
แล้วก็รั่วครับ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำมันเครื่องนี่เทไปข้างครับพี่น้อง
ว่า คือว่าอยู่น้ำมันเครื่องที่ใส่ได้ปะ
มันเครื่องยังจะเทไปข้างมันเครื่องเปลี่ยนเลยบาง ยี่สิบกว่ามือ
อ่ะปิดเลยครับ ทะเบียนเป็นของยังก่อนอีซูป่ะ
ทะเบียน
ยี่ห้อไหม
อ๋อดูครับ
อ๋อยี่ห้ออีซู
ไม่ดูไหมดูแบบนี้
หมายเลขมันอยู่ข้างหน้าหรือข้างท้าย
ไม่เรียกกูน่ะ
อ๋ออยู่หน้า โอเค
ก่อนจะตีเบน
อืมครับผม ไปครับผมขับไปตั้งหลักก่อนครับคันนี้ เดี๋ยวต่อไม่ลงครับวันนี้นะ ต่อราคาไม่ลงเอาไว้ก่อนครับเครื่องแอร์ รถแอร์มันมันไม่ ไม่เดินเหมือนรถพัดลมนะครับแล้วก็เครื่องมันเป็นเครื่องเกาหลีนะครับไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่น มันราคามัน ไปยากหน่อย นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงสิ่งเรื่องอะไรยนต์นะครับ ไปแม่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับมาดูครับมากินข้าวนอกบ้านเฉยๆไป กินขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ